45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระยสะ ในกรุงพาราณสีนั้น ได้มีกุลบุตรผู้หนึ่งเป็นบุตรเศรษฐีชื่อยสะ มารดาบิดาหวงแหนรักษาเป็นอย่างดี จนถึงสร้างปราสาทให้อยู่ใน3 ฤดู ในคืนวันหนึ่งยสะกุลบุตรนั้นได้รับความบำเรอให้เป็นสุขด้วยดนตรีต่างๆบนปราสาทที่มีแต่สตรีล้วน ได้หลับไปก่อน สตรีทั้งหลายซึ่งเป็นผู้บำเรอหลับภายหลัง แต่ยสะกุลบุตรได้ตื่นขึ้นก่อน และได้เห็นอาการต่างๆของสตรีผู้นอนหลับ ก็มีความเบื่อหน่ายจนถึงอุทานขึ้นว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้อง แล้วก็ลงจากปราสาทเดินไปออกประตูเมืองพาราณสี ตรงไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็เดินบนไปอย่างนั้น ในขณะนั้น พระพุทธเจ้ากำลังเสด็จเดินจงกรมอยู่ ทรงได้ยินเสียงยสกุลบุตรบ่นไปอย่างนั้น ตรัสขึ้นว่าที่นี่ไม่ขัดข้อง ที่นี่ไม่วุ่นวายยสกุลบุตรได้ฟังก็มีความยินดีว่าที่นี่ไม่ขัดข้อง ที่นี่ไม่วุ่นวายก็นั่งลง พระพุทธเจ้าก็ตรัส อนุปุพพพิกถาและอริยสัจสี่จบแล้วยสกุลบุตรเกิดดวงตาเห็นธรรม ครั้นสว่างขึ้น มารดาของยสกุลบุตรได้ขึ้นไปบนปราสาทไม่พบบุตรก็ออกไปบอกเศรษฐีผู้บิดา เศรษฐีผู้บิดาก็ส่งคนไปเที่ยวค้นหา ส่วนตนเองได้เดินไปทางป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พบรองเท้าทองของบุตรวางอยู่ ก็ตรงเข้าไปถามพระพุทธเจ้าว่า ยสกุลบุตรอยู่ที่นี่หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่านั่งลงแล้วก็จะพบยสกุลบุตร เศรษฐีผู้บิดาก็นั่งลง พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพพิกถาและอริยสัจสี่ เศรษฐีผู้บิดาก็เกิดดวงตาเห็นธรรมและแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต นับว่าเป็นอุบาสกคนแรกผู้เปล่งวาจาถึงรัตนสามเป็นสรณะ ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพพิกถาและอริยสัจแก่เศรษฐีผู้บิดานั้น ยสกุลบุตรก็ได้ฟังทบทวนไปด้วยก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในขณะนั้น เศรษฐีผู้เป็นบิดาได้มองเห็นยสกุลบุตรจึงกล่าวขึ้นชักชวนให้กลับไปบ้าน อ้างว่ามารดากำลังคร่ำครวญถึงเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ชีวิตแก่มารดา พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ายสกุลบุตรเป็นผู้มีจิตสิ้นอาสวะกิเลสแล้ว ไม่ควรที่จะกลับไปเป็นคฤหัสถ์อีก เศรษฐีผู้บิดาจึงอนุโมทนา และได้นิมนต์พระพุทธเจ้าขอให้ยสกุลบุตรเป็นปัจฉาสมนัตเข้าไปฉันในเรือนของตน ยสกุลบุตรได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเสด็จไปฉันในเรือนของเศรษฐี มีพระยสะซึ่งอุปสมบทใหม่เป็นปัจฉาสมณะ และได้เทศนาโปรดมารดาของพระยสะกับปุราณทุติยิกา ซึ่งแปลว่าสตรีผู้เป็นที่สองคนเก่า หมายถึงภรรยาซึ่งกลายเป็นคนเก่าไปแล้ว ได้ให้ดวงตาเห็นธรรมด้วยอนุปุพพพิกถาและอริยสัจสี่เช่นเดียวกัน สตรีทั้งสองนั้นได้แสดงตนเป็นอุบาสิกาพูดถึงรัตนสามเป็นสรณะตลอดชีวิต นับว่าเป็นอุบาสิกาพูดถึงรัตนสามเป็นครั้งแรกในพระพุทธศาสนา ต่อมาก็มีสหายของพระยสะอีก4 คน ซึ่งเป็นบุตรของเศรษฐีที่สืบสกุลกันมาโดยลำดับ ได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าและได้ฟังอนุปุพพพิกถาและอริยสัจสี่ ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็ทูลขออุปสมบท ได้อุปสมบทโดยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ต่อมาพระพุทธเจ้าได้ทรงอนุศาสน์สั่งสอนจนจิตพ้นจากอาสวะเป็นพระอรหันต์ขึ้น รวมเป็นพระอรหันต์11 องค์ในโลก ต่อมาสหายชาวชนบทของพระยสะอีก50 คนได้ข่าวเข้าใจว่า ธรรมวินัยที่พระยสะออกบวชนั้นจะไม่เป็นของต่ำทราม การบวชของพระยสะก็คงไม่เป็นของต่ำทรามจึงได้พากันมา พระยสะได้พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงอนุปุพพพิกถาและอริยสัจสี่จนสหาย50 คนนั้นได้ดวงตาเห็นธรรม ทูลขออุปสมบท ได้รับอุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ต่อมาเมื่อได้ฟังพุทธโอวาทที่ทรงอนุศาสน์สอนอบรมก็มีจิตพ้นจากอาสวะเป็นพระอรหันต์ขึ้น รวมเป็นพระอรหันต์61 องค์ในโลก นับว่ามีจำนวนมากพอสมควร พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดำรัสโดยความว่า เราผู้ตถาคต เป็นผู้พ้นจากบ่วงทั้งที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ทั้งหมด แม้ท่านทั้งหลายก็เป็นผู้พ้นจากบ่วงทั้งที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ทั้งหมด ท่านทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่โลกเพื่อความสุขแก่เทพและมนุษย์ทั้งหลาย แต่ว่าสองรูปอย่าไปโดยทางอันเดียวกัน คือให้ไปทางละหนึ่งรูปแยกกันไป จงแสดงธรรมที่มีความไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง ไพเราะในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะคือเนื้อความ พร้อมทั้งพยัญชนะคือถ้อยคำประกาศพรหมจรรย์ คือพระศาสนาที่บริบูรณ์บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง สัตว์ทั้งหลายที่มีธุลีในจักษุคือมีกิเลสที่บังดวงตาปัญญาแต่เพียงเล็กน้อยมีอยู่ เมื่อไม่ได้ฟังธรรมก็จะเสื่อมประโยชน์ ผู้ที่รู้ธรรมก็จักมีอยู่ ส่วนเราผู้ตถาคตเองนั้นจะไปยังอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรม พระพุทธเจ้าได้ทรงส่งพระสาวกซึ่งเป็นผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเริ่มแยกกันไปประกาศพระศาสนาในครั้งนั้นอย่างนี้ ในสมัยนั้น ภิกษุที่แยกย้ายกันไปประกาศพระศาสนาได้ไปในทิศทางต่างๆกันในชนบทต่างๆกัน เมื่อมีใครต้องการบรรพชาอุปสมบทก็ต้องนำมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระพุทธเจ้าประทานบรรพชาอุปสมบทเป็นความลำบาก ฉะนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงปรารภถึงความลำบากในข้อนี้ได้ทรงอนุญาตให้พระสาวกเป็นผู้บรรพชาอุปสมบทเองได้ ด้วยได้ตรัสอนุญาตให้ผู้ที่ประสงค์จะบรรพชาอุปสมบทปลงผมและหนวดก่อนนุ่งห่มผ้ากาสายะคือผ้าย้อมน้ำฝาดทำผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งไหว้เท้าภิกษุทั้งหลายนั่งกระยงประคองอัญชลีแล้วนำให้กล่าววาจาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ วาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สามก็เป็นอันอุปสมบทเป็นภิกษุได้ด้วยพิธีเพียงเท่านั้น วิธีนี้เรียกว่าติสรณคมณอุปสัมปทา อุนุปุพพิกถา คราวนี้จะอธิบายอุนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงสอนแก่ยสกุลบุตรเป็นต้น คำว่าอุณุปุพพิกถาแปลว่าถ้อยคำที่กล่าวโดยลำดับตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นไปมีห้าคือ ทานกถาถ้อยคำที่พรรณนาทาน ศีลกถาถ้อยคำที่พรรณนาศีล สัคคกถาถ้อยคำที่พรรณนาสวรรค์กามาทีนวกถาถ้อยคำที่พรรณนาอาทีนภะคือโทษของกาม เนกขัมมานิสังสกถาถ้อยคำที่พรรณนาอานิสงส์ของเนกขัมมะคือการออกจากกาม ถ้อยคำที่พรรณนาทานนั้นทานแปลว่าให้เป็นชื่อของวัตถุแปลว่าวัตถุที่ให้เป็นชื่อของเจตนาแปลว่าเจตนาเป็นเหตุให้ ทางพระพุทธศาสนาแสดงทานด้วยมุ่งให้บุคคล ทำการบริจาคเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์หรือบูชา เป็นการเผื่อแผ่ความสุขให้แก่ผู้อื่นและด้วยมุ่งกำจัดโลภะคือความโลภ มัจฉริยะคือความตระหนี่ในจิตใจของตนด้วยแต่ว่าทานในพระพุทธศาสนาที่จะมีผลมากนั้นต้องประกอบด้วยวัตถุสมบัติความถึงพร้อมด้วยวัตถุคือสิ่งที่ให้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แก่ผู้รับตามสมควร ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีโทษเจตนาสมบัติความถึงพร้อมด้วยเจตนาคือมีเจตนาดีตั้งแต่เมื่อก่อนให้ในขณะที่ให้และในภายหลังที่ให้แล้วกับปฏิคคาหกะสมบัติความถึงพร้อมด้วยปฏิคาหกะคือผู้รับหมายถึงว่าผู้รับก็ต้องเป็นผู้สมควรเช่นเป็นผู้ที่ควรอนุเคราะห์เป็นผู้ที่ควรสงเคราะห์เป็นผู้ที่ควรบูชาอย่างใดอย่างหนึ่งฉะนั้นเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วทานที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญจึงต้องเป็นทานที่เรียกว่ามีการเลือกให้ไม่ใช่ให้โดยไม่เลือกคือต้องเลือกวัตถุเลือกเจตนาเลือกบุคคลผู้รับกับต้องดูให้พอเหมาะสมไม่ทำตนเองให้ต้องลำบากเพราะการให้ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงทานกถาพรรณนาทานนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ต่อจากนั้น ก็ทรงแสดงศีล ศีลนั้นตามศัพท์แปลว่าปกติ หมายถึงความปกติกายปกติวาจาปกติใจไม่ถูกกิเลสดึงไปให้ประพฤติทุจริตต่างๆฉะนั้น จึงต้องมีวิรติเจตนา ความตั้งใจงดเว้นจากความชั่วนั้นๆจึงจะเป็นศีล ศีลในพระพุทธศาสนานั้นอย่างต่ำก็คือศีลห้าได้แก่เจตนางดเว้นจากภัยหรือเวรห้าประการ ฉะนั้นศีลจึงเท่ากับเป็นความไม่มีเวรไม่มีภัย เมื่อรักษาศีลก็เท่ากับว่าทำอภัยทานคือให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย และตัวผู้มีศีลเองก็เป็นผู้ที่ไม่ก่อภัยก่อเวรขึ้นแก่ตัวเองด้วยพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงศีลนี้เป็นข้อที่สอง ต่อจากนั้นก็ทรงแสดงสวรรค์ คำว่าสวรรค์ก็ออกมาจากศัพท์บาลีว่าสักขะแปลว่าที่เป็นที่ข้องเป็นที่ติดก็ได้ที่เป็นที่มีอารมณ์อันเลิศก็ได้ ตามที่เข้าใจกัน สวรรค์เป็นโลกอีกส่วนหนึ่งซึ่งบุคคลผู้ทำความดีจะพึงเข้าถึงในเวลาที่สิ้นชีวิตไปจากโลกนี้แล้ว และในคัมภีร์ก็แสดงสวรรค์ไว้มากเช่นสวรรค์กามาพจร ที่แปลว่าชั้นที่ยังลงในกาม6ชั้นแต่สวรรค์ดังกล่าวนี้เป็นเรื่องที่มีแสดงไว้ในตำราเก่าก่อนพระพุทธศาสนาและมาถึงพระพุทธศาสนาก็ยังมีติดมาในคัมภีร์พระพุทธศาสนาแต่ก็ติดมาไม่หมดคือติดมาบางส่วน อีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงสวรรค์ในปัจจุบันคือ ได้ตรัสไว้ในที่แห่งหนึ่งมีความว่าสวรรค์ชั้นผัสสายตนะ6ชั้นอันเราเห็นแล้วคือ สวรรค์เกิดขึ้นทางอายตนะ ที่ให้เกิดผัสสะได้แก่ ในที่ใดมีรูปที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจที่จะพึงเห็นได้ด้วยตาที่นั้นเป็นสวรรค์ชั้นผัสสายตนะชั้นรูป ในที่ใดมีเสียงที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจที่จะพึงได้ยินได้ด้วยหูที่นั้นเป็นสวรรค์ชั้นผัสสายตนะชั้นเสียง ในที่ใดมีกลิ่นที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจที่จะพึงสูดได้ด้วยจมูกที่นั้นเป็นสวรรค์ชั้นผัสสายตนะชั้นฆานะ ในที่ใดมีรสที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจที่จะพึงลิ้มได้ด้วยลิ้นที่นั้นเป็นสวรรค์ชั้นผัสสายตนะชั้นชิวหา ในที่ใดมีโผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้องที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจที่จะพึงกระทบถูกได้ด้วยกายที่นั้นเป็นสวรรค์ชั้นผัสสายตนะชั้นกาย ในที่ใดมีธรรมคือเรื่องราวต่างๆมีเรื่องรูปเรื่องเสียงเป็นต้นที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจที่พึงจะรู้ได้ด้วยใจที่นั้นเป็นสวรรค์ชั้นผัสสายตนะชั้นธรรมะคือชั้นเรื่องราว ตามพระพุทธภาษิตนี้ เป็นอันทรงแสดงสวรรค์ชี้ลงไปกลางๆจะในเวลาไหนคือในบัดนี้หรือในอนาคตในโลกนี้หรือในโลกหน้าก็ตามทีเมื่อมีผลเป็นเช่นนี้อยู่ที่ใดในที่นั้นก็ชื่อว่าเป็นสวรรค์เพราะจักเป็นที่มีอารมณ์อันเลิศมีอารมณ์ที่งดงามและในขณะเดียวกันก็เป็นที่ข้องที่ติดเป็นอย่างยิ่งด้วยคือว่าเป็นที่ปรารถนาพอใจอย่างยิ่ง สวรรค์ดังกล่าวมานี้จำต้องอาศัยทานอาศัยศีลเป็นเหตุ พิจารณาดูตามกระแสปัจจุบันก็จะเห็นเข้าเรื่องกันได้กับสวรรค์6ชั้นที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสนั้นคือเมื่อต่างมีทานเฉลี่ยเผื่อแผ่ให้ความสุขแก่กันและกัน และมีศีลไม่เบียดเบียนกันและกันให้อภัยกันและกัน ก็จะต่างมีความสุขด้วยกันเมื่อมีความสุขด้วยกันอยู่ก็จะมีความเจริญตาเจริญหูเจริญจมูกเจริญลิ้นเจริญกายเจริญใจปราศจากความทุกข์ที่เกิดจากความคับแค้นและที่เกิดจากการเบียดเบียนกันก็เป็นผลที่เรียกได้ว่าสวรรค์อยู่แล้ว สวรรค์นี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นข้อที่3ต่อจากนั้นก็ทรงแสดงกามาทีนพ คือโทษของกาม สวรรค์ที่ได้ชื่อว่าเป็นกามคือเป็นที่รักใคร่ที่ปรารถนาที่พอใจเป็นอย่างยิ่ง คำว่ากามนั้นเป็นวัตถุที่เป็นภายนอกดังกล่าวนั้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเป็นชื่อของกิเลสในใจของบุคคล คือเป็นชื่อของความใคร่ความปรารถนาความพอใจ เมื่อมีความใคร่ความปรารถนาความพอใจเป็นกิเลสกามในจิตใจวัตถุข้างนอกจึงได้พลอยเป็นกามไปด้วยแต่ถ้าจิตใจไม่มีกิเลสกามอยู่วัตถุข้างภายนอกก็เป็นวัตถุเฉยๆไม่เป็นกามของผู้นั้น เหมือนอย่างบุคคลสามัญซึ่งมีกิเลสกามอยู่ในใจ เมื่อไปในที่ไหนในที่นั้นก็เป็นกามของเขาเพราะว่าเป็นที่รักใคร่ปรารถนาพอใจแต่พระอรหันต์จะไปในที่ไหนในที่นั้นไม่เป็นกามของท่านเพราะว่าท่านไม่มีความรักใคร่ปรารถนาพอใจในสิ่งนั้นๆก็คงเป็นวัตถุนั้นๆอยู่โดยธรรมดาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวถึงกามจึงมีความหมายเป็นสองหมายถึงวัตถุภายนอกก็ได้หมายถึงกิเลสในใจก็ได้แต่ว่าโดยปกติเมื่อกล่าวอย่างสามัญคำว่ากามเป็นชื่อของวัตถุภายนอก เพราะเป็นที่ใคร่ที่ปรารถนาที่พอใจของบุคคลทั่วไป สวรรค์แม้จะมีอารมณ์อันเลิศสักเท่าไหร่ก็ยังเป็นกามคือเป็นที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ และเป็นสิ่งที่ต้องมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปมีเกิดมีดับเหมือนอย่างวัตถุทั้งปวงในโลกถึงจะเปลี่ยนแปลงไปช้าในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นเมื่อไปมีความรักใคร่ปรารถนาพอใจมากเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปก็ยิ่งทำให้ต้องเป็นทุกข์มากเพราะฉะนั้นอันนี้จึงชื่อว่าอาทีนพคือโทษของกามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงชี้ให้เห็นเป็นข้อที่สี่ ต่อจากนั้นก็เป็นข้อที่ห้า ทรงแสดงเนกขัมมะ คือการออกจากกาม การออกจากกามนั้นออกทางกายได้แก่การออกบวชประการหนึ่งออกทางใจได้แก่การทำจิตใจให้เป็นสมาธิจนสงบสงัดจากกามจากอกุศลกรรมทั้งหลายอีกประการหนึ่งเป็นเหตุทำให้จิตใจสงบและมีความสุขตัดกังวลห่วงใยอันเกี่ยวกับกามด้วยประการทั้งปวง พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงยกขึ้นโดยเป็นอานิสงส์ของเนกขัมมะเป็นข้อที่ห้า เมื่อได้ทรงแสดงอนุปุพพิกถาทั้งห้าประการนี้แล้วทรงพิจารณาเห็นว่าผู้ฟังมีจิตแช่มชื่นผ่องใสปราศจากนิวรณ์คือกิเลสเครื่องกั้นจิตมีจิตบริสุทธิ์ผ่องใสสมควรที่จะรับพระธรรมที่สูงขึ้นไป เหมือนอย่างผ้าที่ซักให้สะอาดปราศจากมลทินต่างๆควรที่จะรับน้ำย้อมได้แล้วจึงได้ทรงแสดงอริยสัจสี่คือทรงชี้ทุกข์ชี้สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ชี้นิโรธความดับทุกข์ชี้มรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์โดยในดังในปฐมเทศนานั้น อริยสัจสี่นี้เรียกว่าสามุกกังสิกธรรมเทศนาคือเป็นพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงยกขึ้นแสดงเองเพราะได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง โดยปกติเมื่อได้ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่แล้วผู้ฟังก็เกิดดวงตาเห็นธรรมที่ท่านแสดงว่าได้เป็นพระโสดาบันในพระพุทธศาสนา อนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่นี้ตามประวัติในพระพุทธศาสนาปรากฏว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแก่มนุษย์ซึ่งเป็นคฤหัสถ์ไม่ทรงแสดงแก่เทพยดาหรือภิกษุ และผู้ที่จะทรงแสดงนั้นเป็นผู้ที่มีจิตเลื่อมใสเบิกบานควรที่จะได้รับผลจากการฟังฉะนั้นจึงปรากฏว่าเมื่อได้ฟังจบลงแล้วจึงได้รับผลคือได้ดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมนั้นตามศัพท์เรียกว่า ธรรมจักขุ ท่านแสดงไว้ตรงกันคือเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาเมื่อเกิดความเห็นขึ้นอย่างนี้เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมหรือว่าเกิดธรรมจักษุ จะฟังเทศกันไหนๆก็ตามเมื่อเกิดดวงตาเห็นธรรมก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ พิจารณาดูก็น่าเข้าใจว่าคือเห็นทุกข์นั่นเอง เห็นเกิดดับเรียกว่าเห็นทุกข์หรือว่าเห็นทุกข์คือเห็นเกิดดับ โดยมากเห็นแต่เกิดอย่างเห็นชีวิตของเราในบัดนี้เรารู้จักกันแต่เกิดแต่ว่าไม่รู้สึกว่าจะดับ ดับนั้นเราคิดว่าอยู่ข้างหน้าคือว่ายังมาไม่ถึงในปัจจุบันก็คือเกิดและยังดำรงอยู่ยังไม่เห็นดับเป็นคู่กันไป แต่ความเห็นที่จะเรียกว่าเห็นธรรมนั้น ต้องเห็นดับคู่ไปกับเกิดพร้อมกัน เมื่อเห็นดับคู่ไปกับเกิดพร้อมกันแล้วกิเลสก็ไม่มีที่ตั้งจะตั้งความชอบความชังไว้ที่ไหน ความชอบความชังที่เป็นกิเลสนั้นจะอยู่ได้ต้องตั้งในสิ่งที่เราเห็นว่ายังมีอยู่ยังเป็นอยู่คือในสิ่งที่ยังเกิดอยู่แต่ว่าถ้าเห็นว่าดับเสียแล้วกิเลสก็ไม่มีที่ตั้งชอบก็ไม่มีที่ตั้งชังก็ไม่มีที่ตั้งเพราะไม่มีอะไรจะตั้งเพราะเห็นว่าดับเสียแล้วฉะนั้นโดยปกติบุคคลจึงยังไม่ชื่อว่าเห็นทุกขสัจจะจะเห็นก็เห็นเพียงนิดหน่อยถ้าจะเห็นที่เป็นดวงตาเห็นธรรมจะต้องเห็นให้ตลอดคือเห็นถึงดับและเห็นให้ได้ในปัจจุบันเมื่อเห็นถึงดับได้ในปัจจุบันกิเลสไม่มีที่ตั้งนั่นแหละจึงได้ชื่อว่าได้ดวงตาเห็นธรรม และผู้ที่ฟังเทศจนได้ดวงตาเห็นธรรมนี้ท่านไม่ได้ฟังเพื่อจะมุ่งกำหนดว่าเทศว่าอย่างไรเบื้องต้นแสดงอย่างไรท่ามกลางแสดงอย่างไรข้างท้ายแสดงอย่างไร คือไม่ได้มุ่งจะจำถ้อยคำมุ่งแต่เพียงเข้าใจให้อย่างแจ่มแจ้ง การบรรลุในขั้นแรกในพระพุทธศาสนานั้นจะต้องเกิดดวงตาเห็นธรรมดังกล่าวมานี้ เมื่อได้ดวงตาเห็นธรรมในขั้นแรกนี้แล้วพระพุทธเจ้าจึงจะทรงอบรมให้เกิดปัญญาสูงขึ้นไปอีกจนถึงที่สุด โปรดติดตามรับฟัง 45 พรรษาของพระพุทธเจ้าพระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป